การใช้งาน Inverter เบื้องต้น สวัสดีครับ เราจะมาเรียนรู้เรื่องไฟฟ้ากับช่างเปรมกันนะครับ วันนี้จะมาสาธิตการใช้งานตัว Inverter กันนะครับ ไอตัว Inverter คืออะไร ตัว Inverter ก็คือตัวที่ใช้สำหรับตัวนี้นะครับ คือใช้สำหรับควบคุมความเร็วมอเตอร์ โดยการปรับความถี่นะครับ เรามาดู Inverter กันเลยนะครับ Inverter ตัวนี้เป็น Inverter สามเฟส สองร้อยโวลต์นะครับ สเปคนะครับ เป็นรุ่น เอฟ อาร์ อี เจ็ดสองศูนย์ สองจุดสอง เค นะครับ สองจุดสอง เค ก็คือ สองจุดสอง กิโลวัตต์นะครับ หรือว่า สาม แรงม้านะครับ แรงดันกระแส Input นะครับ สูงสุดที่ สิบหก แอมป์ครับ Output สูงสุดที่ สิบเอ็ด แอมป์นะครับ สองร้อย โวลต์นะครับ นี่คือ Inverter สามเฟส สองร้อย โวลต์ครับ เวลาเราจะเอาไปใช้งานกับมอเตอร์ สามเฟส สองร้อย โวลต์นะครับ หรือว่ามอเตอร์ที่มีการต่อแบบเดลต้า ซึ่งมีการต่อแบบ สองร้อย โวลต์ สามเฟสนะครับ เรามาเปิดดู เดี๋ยวผมจะลองสาธิตการใช้งานนะครับ เรามาดูขั้วของ terminal ของมอเตอร์กันนะครับ ขั้วที่หนึ่ง สองนี่ไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะครับ แล้วก็จะมีขั้วที่ไอ แอล หนึ่ง แอล สอง แอล สาม นี่ก็คือแรงดัน Input นะครับ ไฟเข้านะครับ ก็คือไฟสามเฟส สองร้อย โวลต์นะครับ แล้วก็ขาออกนะก็คือ ยู วี ดับเบิลยู นะครับ คือไฟสามเฟส สองร้อย โวลต์ ไปควบคุมตัวมอเตอร์ที่มีการต่อแบบเดลต้านะครับ ในห้องนี้มีไฟเฉพาะไฟหนึ่งเฟสนะครับ ไฟสามเฟสที่ที่เราจะต่อไม่มีนะครับ ผมจะลองสาธิตใช้แบบไฟเลี้ยงให้ให้เซตการใช้งานเป็นก่อนนะครับ ขั้นแรกก็คือต่อไฟเข้าแล้วครับต่อเรียบร้อยนะครับ เสียบปลั๊กนะครับ อ่า Inverter ก็ไฟก็จะเข้า Inverter แล้วนะครับ ถ้าเป็น Inverter เก่านะครับ มีการใช้งานมาแล้ว เราต้องเคลียร์พารามิเตอร์เก่าออกหมด เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเขาตั้งอะไรมาบ้างนะครับ พารามิเตอร์มีตั้ง สองสามพันกว่าพารามิเตอร์นะครับ เราจำได้ไม่หมดนะครับ ให้เราไปไล่ทุกตัวก็ไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นไอ Inverter ใหม่มันก็จะตั้งค่าจากโรงงาน คือพร้อมใช้งานนะครับ แค่เราเซตค่าที่จะใช้งานเท่านั้นเองนะครับ ขั้นแรกนะครับ เราสมมุติว่านี้เป็น Inverter เก่านะครับ เราก็จะมาเคลียร์พารามิเตอร์ก่อนนะครับ ก็คือการเคลียร์พารามิเตอร์โดยการใช้คำสั่ง all set นะครับ ก็คือกดโหมดนะครับ เราก็เลื่อนไปที่คำสั่ง all clear นะครับ หลังจากนั้นกด set นะครับ ตอนนี้ค่าพารามิเตอร์เป็นศูนย์นะครับ เราเปลี่ยนเป็นหนึ่งนะครับ เพื่อทำการเคลียร์พารามิเตอร์ของเก่าออกให้หมดนะครับ ก็คือกดเซตนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วก็กดโหมดนะครับ โหมดอีกทีหนึ่ง อยู่ในตำแหน่งที่เฮิร์ตแล้วก็ศูนย์ ศูนย์นะครับ แค่นี้ก็อยู่ในโหมดตั้งค่าจากโรงงานนะครับ คือโรงงานผลิตมาก็คือตั้งค่าตัวนี้ไว้แล้ว ต่อไปนะครับ เวลาเราจะใช้งานนะครับ มันมีการใช้งานแบบ สองสาม แบบนะครับ แต่ที่ผมจะมาให้ดูก็คือแบบที่ว่า Operation ผ่านหน้าจอนะครับ ก็คือเราไปดูที่พารามิเตอร์เบอร์ เจ็ดสิบเก้า นะครับ กดเซตนะครับ ตอนนี้เป็นเบอร์ศูนย์นะครับ ถ้าเราเปลี่ยนเป็นเบอร์หนึ่ง ก็คือการ operate ผ่านตัวหน้าจอนะครับ แต่ถ้าเราตั้งเป็นเบอร์สามนะครับ มันก็จะ operate operate ผ่าน terminal นะครับ มี terminal ที่ต่อนะครับ ก็จะเป็นคำสั่ง forward reverse เดินหน้าถอยหลัง ไอ้ low speed ช้า speed เร็ว speed มิดกึ่งกลางนะครับ แต่ตอนนี้เรามาดูที่ operate ผ่านหน้าจอก่อนนะครับ ก็คือตั้งค่าที่เป็นหนึ่งนะครับ กดเซตนะครับ ก็คือเซตยืนยันว่าเป็นเบอร์หนึ่งแล้วครับ กดเซตอีกทีนึงครับ แล้วก็ไปที่พารามิเตอร์เบอร์เก้านะครับ พารามิเตอร์เบอร์เก้าคืออะไรนะครับ คือพารามิเตอร์เบอร์เก้าก็คือการเซต overload ให้กับ Inverter นะครับ อย่างเช่นถ้าโหลดของมอเตอร์กินกระแสอยู่ที่ประมาณ ห้า แอมป์นะครับ เราก็ต้องเซตตัวนี้ประมาณ ห้า แอมป์นะครับ คือกระแส full load ของมอเตอร์นะครับ เราก็เซตเลือกเซตนะครับ ตอนนี้คือ สิบเอ็ด แอมป์ครับ เพราะว่า nameplate มันระบุไว้ สิบเอ็ด แอมป์ เราก็ตั้งไปที่ ห้า แอมป์นะครับ เพราะว่าเราสมมุติไว้ที่ ห้า แอมป์นะครับ กดเซตนะครับ เรียบร้อยนะครับเราก็กดโหมดนะครับ ดูอีกทีนะครับ ไปที่เก้าเป็นที่ห้าใช่ไหมครับ ใช่ครับ แล้วก็กดโหมดอีกทีนึงครับ กดออกนะครับ ตอนนี้เราก็เซตค่า overload แล้วก็ set operation ผ่านหน้าจอแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะกด start นะครับ แต่กดก่อนกด start เราต้องการ สมมติว่าเราต้องการความถี่ที่ สามสิบ แอมป์ สามสิบ เฮิรตซ์เราก็ความเร็วที่ สามสิบ เฮิรตซ์เราก็หมุนไปที่ สามสิบ เฮิรตซ์นะครับ แล้วก็กดเซตนะครับ เสร็จแล้วมันก็จะกลับมาที่ศูนย์เหมือนเดิมนะครับ ถ้าเราต่ออุปกรณ์เรียบร้อยหมดแล้ว เราก็ทำการสตาร์ทนะครับ ต่อมอเตอร์เสร็จแล้ว เราก็ทำการสตาร์ทโดยการกดปุ่ม run นะครับ ความถี่ความถี่ก็จะวิ่งขึ้นตั้งแต่ศูนย์ไปจนถึง สามสิบ เฮิรตซ์นะครับ อันนี้คือที่เราตั้งไว้นะครับ สมมติว่า สามสิบ เฮิรตซ์เราต้องการเพิ่มความเร็วอีกเป็นห้า สี่สิบ เฮิรตซ์เราก็หมุนหมุนเลยนะครับ หมุนไปที่ สี่สิบ เฮิรตซ์นะครับ แล้วแล้วก็กดเซตนะครับ มันก็จะวิ่งไปที่ สี่สิบ เฮิรตซ์นะครับ สมมุติเราต้องการ stop เราก็กดปุ่ม stop นะครับ stop and reset นะครับ ค่ามันก็จะมีค่า slow down ลงมาครับ โหลดมอเตอร์ก็ค่อยๆหยุดลงนะครับ กด start อีกทีหนึ่งค่ามันก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นนะครับ ก็คือมอเตอร์จะหมุนช้า จากช้าไปเร็วเร็วเร็วขึ้นเร็วขึ้นจนถึงความถี่ที่กำหนดไว้นะครับ ถ้ากด stop ปุ๊บ มอเตอร์ก็จะหมุนช้าลงช้าลงนะครับ จนหยุดนะครับ คอนเซปต์วันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับไออันนี้คือการ operation ผ่านหน้าจอตัว keypad ตัว Inverter นะครับ ไว้ติดตามกันในคลิปต่อไปอีกทีนะครับ วันนี้สวัสดีครับ